สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ท้ายแล้วทหารพรานอย่างพวกผมก็ไม่มีใครเขาพูดถึงหรือเอ่ยถึงทั้งที่ก็รบอยู่ด้วยกันพวกเราก็แค่นักรบชุดดำผู้ปิดทองหลังพระ อยากจะเรียน นะครับท่านนักรบชุดดำอย่างนี้ครับว่า ท่านอย่าน้อยเนื้อต่ำใจเลยนะครับผมจะบอกว่าท่านคือ หนึ่งในนักรบที่สุดยอดที่สุดในประเทศไทย ขออนุญาตฝากข้อความครับไปถึงเหล่านักรบชุดดำของประเทศเรา นะครับ เนื่องจากว่าน่าจะมีหนึ่งในนักรบชุดดำนะครับโพสต์ใน Facebook นะครับ ความรู้สึกเหมือนตัดพ้อเล็กๆน้อยๆนะครับข้อความเป็นอย่างไรขออ่านให้ฟังแป๊บเดียวครับ สุดท้ายแล้วทหารพรานอย่างพวกผมก็ไม่มีใครเขาพูดถึงหรือเอ่ยถึงทั้งที่ก็รบอยู่ด้วยกันพวกเราก็แค่นักรบชุดดำผู้ปิดทองหลังพระ อยากจะเรียน นะครับท่านนักรบชุดดำอย่างนี้ครับว่า ท่านอย่าน้อยเนื้อต่ำใจเลยนะครับผมจะบอกว่าท่านคือ หนึ่งในนักรบที่สุดยอดที่สุดในประเทศไทย ท่านคือผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง เราทุกคนรักนะครับและให้กำลังใจท่านเสมอพวกเราไม่เคยลืมท่าน พวกท่านคือที่สุดสุดยอดนะครับทุกคนนะครับที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยผมเชื่อว่าให้ความสำคัญรักและเคารพ พวกท่านอย่างแน่นอนที่สุดดังนั้นผมเชื่อเลยครับว่าทุกคนในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครที่จะลืมพวกท่านเด็ดขาด พวกท่านสุดยอดที่สุดแล้วนะครับสุดยอดจริงๆเก่งกล้าหาญพร้อมที่จะปกป้องนะครับประเทศชาติด้วยใจที่รักชาติเต็ม 100% นะครับเฉกเช่นกับเหล่าทหารทั้งหมดหรือผู้ที่อยู่แนวหน้าทั้งหมดดังนั้นนะครับ อย่างไรแล้วเนี่ยท่านอย่าน้อยเนื้อต่ำใจไปเลยนะครับท่านเก่งท่านกล้าหาญ นะครับกับผมนะครับคนหนึ่งแหละที่ นับถือในจิตใจของท่านรวมถึงผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ย ก็เชื่อว่าท่านเนี่ย ก็จะอยู่ในใจพวกเราตลอดไปและเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นท่านก็จะเป็นหน่วยแรกที่จะเริ่มทันทีท่านจะรบทันทีท่านพร้อมที่จะปกป้องประเทศชาติทันทีเฉกเช่นกับเหล่าอื่นเช่นกัน นะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้กำลังใจท่านเหมือนกันนะครับอย่าน้อยเนื้อต่ำใจเลยท่านเก่งที่สุดสุดยอดเก่งมากคือท่านแล้วครับขอบคุณมากครับ